สวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่สวน Thanonpat Home Garden วันนี้เรายังคงอยู่กันที่แปลงฝรั่งหงเป่าสือนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็มาสังเกตอาการนะคะ หลังจากที่เราอะค่ะ ได้ให้อาหารทางใบให้น้องฝรั่งไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะฝรั่งอะค่ะที่เราอะค่ะ ได้ลูดนะคะ ลูดใบ แล้วก็ให้สารอาหารทางใบ วันนี้ค่ะ การที่เราลูดเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเตรียมนะคะ เตรียมให้เขาแตกตาดอก พอเขาแตกตาดอกเสร็จเขาก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมแตกตา พอแตกตาเสร็จเขาก็จะเป็นยอดอ่อนนี่คือยอดอ่อนของน้องนะคะ น้องฝรั่ง พอเขาแตกยอดอ่อนเสร็จนะคะเขาก็จะแบบว่า เป็นระยะแบบ หูกระต่าย หูกระต่ายก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นเม็ดตุมๆเล็ก ๆนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน เยอะเลยแหละ หูกระต่ายเนี่ยออกอะ เนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ ที่เรียกว่าระยะหูกระต่ายนะคะ หูกระต่ายพอหูกระต่ายเขาออกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาสังเกตกันนะคะ ว่าเวลาเขาเป็นระยะหูกระต่ายเสร็จทีนี้ก็จะเป็นแบบว่า ออกดอกเนาะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย อันนี้นะคะ พอเขาแตกตาดอกแล้วก็แตกยอด พอแตกยอดเสร็จเขาก็จะเป็นหูกระต่าย พอหูกระต่ายเสร็จเขาก็จะออกดอกเห็นไหม อันนี้นะคะคือเขาออกดอก แล้วเวลาดอกมันบานเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอดอกมันร่วงหมดอ่ะเราก็จะตัดยอดเนี่ยค่ะ ทิ้ง ตัดยอดทิ้ง เห็นไหม พอตัดยอดทิ้งเนี่ย เดี๋ยวตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นลูก ค่ะ อันนี้ค่ะ พออย่างที่เก่งบอกอะนะ อย่างที่เก่งบอกอะ เราก็จะมาสังเกตอาการกันของน้องฝรั่ง ระยะที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะลูดใบ ลูดใบเสร็จแล้วก็ให้สารอาหาร พอให้สารอาหารเสร็จเขาก็จะแตกยอดอ่อน พอแตกยอดอ่อนเสร็จ นี้ก็จะมาเนี่ยระยะหูกระต่าย หูกระต่ายก็คือจะแตกยอดตุมๆ ยอดตุมๆอะค่ะ ยอดตุมๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยยอดตุมๆค่ะ ต้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้เยอะอยู่นะ บางต้นเนี่ยออก หูกระต่ายออกมาเนี่ย30เลยก็มี นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมเป็นตุมๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ หูกระต่าย หูกระต่าย อันนี้ก็4แล้วนะ4ผลละ4ผลค่ะ ฝรั่งหงเป่าสือ แล้วก็พอเขาเป็นหูกระต่ายเสร็จมันก็จะออกดอกเห็นไหม ออกดอก พอออกดอกเสร็จพอดอกร่วงอะค่ะ เราก็ตัดนะคะ ตัดยอดทิ้งเพื่อที่จะให้สารอาหารนะคะ มาเลี้ยง ในส่วนที่เขาจะออกลูกเนี่ย ตัดยอดทิ้ง สารอาหารมันก็จะขึ้นมาเลี้ยง มันก็จะได้สารอาหารที่ดี แล้วก็การบำรุงมันก็จะได้ถึง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ การทำสวนฝรั่งนะคะ วันนี้เราก็ต้องหมั่นเดินสังเกตเห็นไหมเนี่ย ตุ่มๆเนี่ยเห็นไหมแน่ เนี่ยระยะหูกระต่ายตมๆอย่างนี้ก็มานั่งเช็คกันมานั่งดู นี่อันนี้ก็อีก4อันแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย1 2 3 4 4อันละต้นหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็อีก อันนี้ก็ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ก็อีก3เห็นไหมเอ่ย3เนี่ย ตุมๆนี่แหละตุมๆนี่แหละเพื่อนๆนี่อีก2เนี่ยนี่อีก2นะ เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะเก่งก็จะมาเดินสังเกตเนี่ยแตกเนี่ยเต็มไปหมดเลยตะงุ่มตะง่ำ นี่อีก เนี่ยเห็นไหม นี่อีกเยอะเลย ค่ะรอบนี้ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนออกเยอะ ต้นหนึ่งนี่ประมาณ30ลูกได้ นี่อีกเพียบเพื่อนๆนี่ เป็นเม็ดเป็นเม็ดตุมๆเนี่ยเห็นไหมเม็ดตุมๆนี่แหละ วันนี้ที่เราห่อไว้แล้วเนี่ยก็ยังมี ที่เราห่อไว้แล้วก็มีนะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูไอ้ที่เราห่อไว้ผลที่สมบูรณ์นะ ก็มีเดี๋ยวเราไปดูอะยกตัวอย่างเราไปดูนะลูกที่แบบว่าสมบูรณ์ ลูกที่สมบูรณ์ที่เราห่อไว้เนี่ย มันก็จะมีหลายลูกเลยเดี๋ยวมาดูลูกนี้กัน แอบดูน้องฝรั่งที่เราห่อไว้ นะเพื่อนๆ นี่ ลูกนี้ ค่ะ นี่ลูกนี้ แอบดูสิ นี่ นี่นะคะ นี่ฝรั่ง หงเป่าสือลูกขนาดนี้แล้วค่ะนี่ขนาดได้ประมาณสัก40 วันนะไม่ถึงเลย ค่ะไม่ถึงเลยแล้วก็จะมาเดินดูกันอย่างเงี้ยค่ะ มาดูมาเช็ค ค่ะมาเช็คมาตรวจดูนี่ก็ขนาดนี้แล้ว ขนาดนี้แล้วนะขนาดนี้แล้วค่ะอ่ะ เก็บ วันนี้นะคะ การที่เราอะค่ะทำสวนฝรั่งเนี่ยเราก็ต้องมาหมั่นเดินดูนะคะเพราะว่าพวกนี้ค่ะเราปลูกแล้วเราก็ต้องมาขยันตรวจดูนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็จะได้เอา ข้อมูลตรงนี้ค่ะมาแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าฝรั่งเนี่ยสวนฝรั่งเนี่ยที่เก่งทำอยู่ปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะจะมีหงเป่าสือเยอะเลยแหละเนี่ยแตก ค่ะแตกเยอะเลย เพื่อนๆ เนี่ยเห็นปะ ห่อไว้ค่ะเก่งก็มาเดินไล่ตรวจนะคะตรวจผล วันนี้การที่เก่งอยู่บ้านสวนและเก่งทำสวนฝรั่งเนี่ยอย่างที่บอกนะคะก็คือเอาไว้เรียนรู้แล้วก็เก่งก็จะขยายเพิ่มเติมทีหลัง วันนี้การอยู่ที่บ้านสวนเก่งทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะ เก่งก็ลงสายพันธุ์เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เก่งลง ปีนี้เก่งลงเพิ่มเก่งลงฝรั่งนะคะ หงจวนสือ กับ เก่งลงหงจ้วนสือ ลง แตงโม ลง เฟิ่นหงมี่ แล้วก็ ลงไว้หลาย หลายต้นอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ปลูก เพิ่งจะอนุบาลไว้ วันนี้นะคะ การปลูกฝรั่งเนี่ย สายพันธุ์ไต้หวันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยมาก รสชาติออกมาแล้วดี เวลามันออกมา เก่งติดใจทุกรอบเลย ลูกค้าที่ pre-order ก็ติดใจ ก็จะสั่งจองกันล่วงหน้าหลายฤดูเลย ฤดูกาลเนี่ยที่ทำแล้วดีที่สุดเนี่ยก็เป็นช่วงนี้แหละเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะควบคุมเนี่ย เราจะควบคุมได้ โดยที่เราจะให้ออกกี่ลูก แล้วก็สามารถเนี่ยทำลูกให้เขานะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆที่ pre-order ไว้อะเก่งไม่ได้ลืม เพราะว่าเก่งก็ยัง ทำแล้วเดี๋ยวถ้าผลสมบูรณ์ เก่งก็จะทักแชทไปบอก วันนี้นะคะ การทำเกษตรอินทรีย์ วิถียั่งยืน กับการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำ มันทำให้เราอะค่ะได้พัฒนานะคะ ในเรื่องของรสชาติในเรื่องของเทคนิคการปลูกต่างๆ วันนี้นะคะ เก่งพร้อมนะคะ ที่จะแบ่งปันวิชาการเก่งไม่มีหรอก เก่งเขาทำง่ายๆ เพราะเก่งไม่อยากยุ่งยาก เพราะว่าวันนี้เราเอาต้นพันธุ์มาแล้วเราก็มาปลูก เพราะว่าสารอาหารที่เก่งใช้ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เก่งไม่ได้ใช้เคมี เก่งใช้ น้ำหมักนะคะ ให้อาหารทางใบ เก่งให้ฉีดพ่นทางใบ ก็ 15 วันหรือ 20 วันเก่งก็ฉีดครั้งหนึ่ง แล้วก็ปุ๋ยทางดินเก่งก็จะให้อะค่ะ เป็นปุ๋ยหมักก็จะเป็นพวกขี้วัว ขี้ค้างคาว แล้วก็เก่งก็ให้แค่นี้ แล้วก็ส่วนพวกเชื้อราพวกอะไรเพลี้ยแมลงต่างๆ เก่งก็ใช้ไตรโคเดอร์มา แล้วก็อย่างสารทางดินเงี้ยค่ะ ปรับธาตุดินเก่งก็จะให้ฮิวมิก ค่ะ สารอาหารทางดิน แล้วก็สารอาหารทางใบก็จะเป็นน้ำหมัก วันนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็อยากสนับสนุนเก่ง อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้เก่งด้วย เป็นกำลังใจให้เก่ง แล้วก็บ้านสวน Thanonpat Home Garden นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เก่งก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ จะไม่กี่วันแล้วค่ะ ประมาณ 5 วันก็จะสิ้นปีแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปีใหม่ก็เจอสิ่งที่มันดีกว่าเดิม คนที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกันทุกคน สวัสดี Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year เลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันสำหรับ Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน สวัสดีค่ะ